สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะเล็กน้อยก็สิเรียนมื้ออาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วก็สิปิดเทอมฤดูใบไม้ผลิเนาะพี่น้องประมาณอาทิตย์กว่าๆประมาณสิบมื้อนี่ล่ะเพราะว่ามันรวมเสาร์อาทิตย์นำจังซี่เนาะ แล้วก็อ่าก็บ่ได้มาคุยโดนเนาะเพราะว่า ส่วนมากก็สิถ่ายวิดีโอกับพันๆผ่านๆจังซี่นะบ่ได้มาคุยเม้าท์มอยหอยสังสู่ฟังเนาะมื้อนี้ก็สิมาเม้าท์มอยหอยฟังหอยฝัง หอยสังสู่ฟังเนาะพี่น้องว่าเป็นจังไดเนาะ ช่วงสองสามมื้อที่ผ่านมาเนาะเสาร์อาทิตย์ก็ไปซื้อของอ่ะล่ะคือว่าล่ะแล้วก็ ไปเลาะเบิ่งบ้านนะพี่น้องไปเลาะเบิ่งบ้านก็ยังมีก็ยังมีแผนอยู่ดอกว่าอยากได้ซื้อบ้านใหม่แต่ว่าก็ยังก็ยังบ่แม่นตอนนี้นะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็อ่าโควิดมันก็ค่อนข้างหาเงินยากพี่น้องหาเงินยากขายของก็บ่ค่อยดีปานใดหาของก็บ่ค่อยได้จังซี่เนาะ มันก็เลยก็พักๆไว้ก่อนแล้วก็สิพยายามใช้หนี้ค่าบ้านให้มันเบิดนะพี่น้องก็เหลือบ่หลายดอก ก็ถือว่าคันคันคันมันเป็นแบบนี้ก็ถือว่าหลายอยู่นะพี่น้องคันสมมุติว่ามันเป็นแบบหาเงินง่ายๆมันก็บ่หลายปานใดจังซี่เนาะ ก็ มื้อนี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ที่เจ็ดโมงสามสิบห้านาทีพี่น้องกับพระอาทิตย์ก็ขึ้น ขึ้นจะขึ้นเร็วขึ้นขึ้น <laughs> ปกติแล้วมันจะขึ้นแปดโมงเกือบเก้าโมงสิเนาะตอนนี้มันก็เหลือเจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงสามสิบห้าพระอาทิตย์ตกก็อยู่ที่ สิบหก สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเกือบห้าโมงแลงพี่น้องตอนนี้มันก็เริ่มสว่างความความสว่างมันก็สิเริ่มหลายขึ้นกว่าช่วงฤดูหนาวเนาะแต่ว่าอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ยมันค่อนข้างจะ ห่างไกลกันแฮงเนาะประเทศไทยมันก็สิ อาจจะพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอาจจะช้าเร็วประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าอยู่อยู่นี่มันหลายแห่งนะพี่น้องมันมันก็เลยเฮ็ดให้ กลางเว็นหน้าร้อนนี่กลางเว็นสิโดนนะหน้าหนาวนี่กลางเว็นสิน้อยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ข้อยสิไปส่งน้องน้องแมทธิวกับน้องเจสสิก้าไปโรงเรียนนะพี่น้อง นั่นล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันพี่น้องว่ามันเป็นแนวใดข้อยก็ฟ้าวนะพี่น้อง เรื่องของเรื่องข้อยก็ฟ้าวเว้าเนาะข้อยก็ฟ้าวเว้าเพราะว่าอันอันเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิบ่ทันเนาะตอนนี้มันสี่สิบสี่นาทีแล้วลูก เมื่อวานนี้ เจสสิก้าก็ขายของได้ไอ้ บ่แม่นเมื่อวานแม่นเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ ก็ได้หกหกชิ้นพี่น้องหกชิ้นแล้วก็มารวมของเมื่อคืนนี่นำเป็นเจ็ด ก็ ส่วนมากก็จะขายเจสสิก้าจะขายของได้อยู่ เสาร์อาทิตย์นะพี่น้องเพราะว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นี้เขาสิมีเวลานะมีมีเวลามาซื้อมาหยังเนาะเพราะว่า วันธรรมดาเขาเลยนักเด็กน้อยก็ไปโรงเรียนแหน่คนทำงงทำงานนี่สินะก็บ่ค่อย มาได้ช้อปปิ้งปานใดส่วนมากเจสสิก้าจะขายดีช่วงเสาร์อาทิตย์ <laughs> สงสัยสิเป็นวัยเดียวกันนะพี่น้องเด็กน้อยนักเรียนจังซี่นะเพราะว่ากลับมาเขาก็ เมื่อยกินของกินข้าวเฮ็ดการบ้านอิหยังจังซี่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ข้อยจะพาไปส่งเด็กน้อยแล้วไปเบิ่งบรรยากาศนำพี่น้อง คือสิ fifty แล้วแล้วแล้ว sometime มันมา fifty-one ในแล้วเข้า เอาไม่ได้ยินเสียงรถมาแล้วทิที่
I see the bus.
เอาประตูก็ไม่ปิด
Missed the bus.
ไปเดินออกไปก่อน พี่อยู่กับแม่
Oh, I didn't see
ปิดประตู โอ้ย คน กวนเลย แล้วบางทีมันมาพร้อมกันนะแล้วครับ โอ้วันนี้อากาศ บ่หนาวแห้งพี่น้อง เจ็ดองศาร้อยห้าก็มาแล้ว รีบเดินไป ไปไป ดูรถก่อนนะ ค่อยไปเดินข้ามไป มีรถเจ็บแอว สปริง สปริง อะไร ก็จะถึงสปริงแล้ว อีกครึ่งเดือนพี่น้อง ว่าแม่นไหม อีกประมาณเดือนหนึ่ง เลย มองภาพบรรยากาศ สปริง เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบแปดโมงแล้วล่ะพี่น้อง เจ็ดโมงห้าสิบ เช้ารถก็สิหลายแหน่จักหน่อยเนาะ อะไรเตะ พี่จะกำลังจะขึ้นเตะ โอ้ยแยงตาแยงตา แปดโมงแล้วยังบ่มาอยู่รถขึ้นมาสวยแต่ว่ามันนี่ รถมาสวยมากเลย We early ten minutes เหรอ ไม่ใช่ Yeah six minutes ten minutes ใช่ไหมทิว
Hmm?
We early ten minutes ใช่ไหม
What do you mean?
We come uh, what fifty
That's when we're supposed to.
มาละมันมาละ แล้วพอยกยกยกมือยกมือ ปวดตอนเช้า นี่คือเปิดเพลงดังแท้
Did I tie my tie right?
ฮะ
Did I tie my tie right?
ว่าทำไมเป็น สีนี่
I've got a, I've got a new one.
เอาเหรอ เอาไปจากไหน
When when you're in when you get like house clothes. Did I tie my tie right?
มามาเร็วๆสวยแล้วยังจะไปโชว์ไทยอยู่
I don't know if I did it right. I think it's right, right? Is it?
อืม
I don't know how long it's supposed to be either.
เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวรถไปก่อน อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมาถ่ายรูปก่อน
Yeah, I know I'm not
New tie ทำไมเขาให้อันใหม่
Because I
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคลิปเหรอ
No.
โอ้ไปไปไปเดี๋ยวมันมาก่อน
Okay.
ไปกันโรงเรียนกันนะคะ
ไปโรงเรียนก่อนนะคะ Well, after that.
เหยียบเอวแม่
That's my bus.
โอ้เร็วๆ run เนี่ยนะลูก
No thanks. Bye bye.
ไป ไปลูกไปไปเดินไปไวเดินไปไววิ่งวิ่งวิ่ง Daddy pick you up. Come on run ลูก run สามคนสี่คน โอ้ยสายอีกตามเคย บอกให้แล่นก็ว่าแล่นได้ลูกก็เลยเขาก็บ่ไปพี่น้องเขาก็ถาเด็กหน่อยจนขึ้นจนนางแล้วโอ้
It's only Nan's thing, four pounds.
อ๋อเหรอ เอาไปปิ้นเลยนะลูก เอาไปให้ daddy ส่งพรุ่งนี้
Why?
เอาแล้วจะส่งวันไหนล่ะ
When I get one more.
โอ้ Thursday เหรอ อันไหน เป็นกางเกงหรือเสื้อหรืออะไร
Oh, um.
โชว์ตรงสกรีนก็ได้แม่จะได้มองเห็น ฮะทำไมแม่ไม่เห็นตัวนี้
No. Oh,
อืม มันอยู่ในถุงใช่ไหม
yeah.
สีอะไร สี black เหรอ อ๋อ โอเค
It's like a size twenty. That from the back.
โอเค
And then obviously the
สองตัวเหรอ
Yeah, just two.
อู้อีกตัวหนึ่งอันไหนมาดูสิ
It's that dress round
ตัวไหนตัว blue ตัว green น่ะเหรอ
Blue. That dress.
Oh. ตัวนั้นตัว
From before.
ตัวอ๋อตัวนั้นกับตัวนี้
Yeah.
อ๋อโอเค ถ้าสั่งมาสู่ปากเป็นกับปะนั่น ปากเป็นกับปะนี่ไหนอันไหนที่จะซื้ออันนี้เหรอที่บอกแม่ซื้อ
Oh, Mum, I found it. It was just in Morrisons, this one. It's two for four pounds.
อันไหน เหรอ
Yeah.
เขาโปรเขาโปรโมชั่นเหรอ
No, it's like that usually.
อ๋อเหรอ
Yeah, and it's really good because it makes like loads.
Really?
Yeah.
เจสสิก้าวันนี้ว่าจะกินแต่แมคโดนัลด์เหรอเดี๋ยวนี้ไม่ให้กินเหรอ
No, I have it on Thursdays because Dad can't buy it.
Every day.
Yeah.
He said that.
I don't know, it's just I don't I don't want it every day anyway. But yeah, on Thursday I don't need food.
นี่ไม่ได้เอาไปแอบวันนั้นเดี๋ยวนี่กินหมดแล้วเนี่ยสี่อันนี้เดี๋ยวนี้กินครั้งเดียวเนี่ย เดี๋ยวนี้ eat one time before.
Where's my washing dress?
ฮะ
Where's that washing
อือ
There's only one, so I can take it.
ฮะไปไปกินข้าวไหนไหนบอกมี chicken เอ่อมีอะไรนะ egg ก้อน egg อยู่ไหนมากินเออกินกับข้าวนี้ไม่ถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากกิน chicken healthy
No, what chicken is it?
ไม่ไม่ได้ cook
Oh, yeah, I'll just have it this
เพราะว่าแม่ว่าถ้า cook ตอนที่ข้ามามันจะได้อร่อย มันจะได้ hot
Alright.
ไม่เอาใช่ไหมไม่กินใช่ไหม
No. I'm not that hungry anyway.
ให้กับว่า ten ten minutes เจสสิก้าสูงขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย
No, I'm still the same height.
You sure?
I have been for the past few years, Mum, yeah. Is that, have I shrunk or something?
ไหนไม่ใช่มันเอาลงมาข้างล่างนะก้าเอาเดี๋ยวยืนตรงนี้แม่เอาเออ
No, I'm shorter now.
ไม่เอาอันนี้มาไหนดูสิเออเท่าเดิมจริงๆด้วย
I haven't grown in ages. But why am I shorter, Mum?
เอาไหมเอาไหมเออเท่าเดิมทำไมเท่าเดิมอ่ะทำไมไม่ เคยสูง
I haven't grown in ages. Why?
โอ้ยเจสสิก้า
No, because if I'd been doing it like every six months, it would just be like the same line every single time. I haven't grown at all, yeah.
เอาเหรอ มันจะ you have to drink more milk then how tall are you นะ
I drink milk all the time, like strawberry milk every day.
เอาเหรอ ไม่ไม่ทิวไม่กิน scotch egg เหรอลูก สกอตเอกเอาไหมเนี่ย scotch egg เนี่ย
Maybe.
จะเป็นอย่างเนอกกระล่าวิดีโอแม่หนึ่งก็มาเข้าเฟรมกับแม่หน่อย แม่จะได้มี
Bye bye, I'm gonna eat.
เฮ็ดกับข้าวให้พ่อน้องเจสสิก้าไปกินไปเฮ็ดงานมื้ออื่นพี่น้องห่อข้าวเฮ็ดห่อข้าว เฮ็ดห่อข้าวห่อข้าวไม่ใช่ห่อออก ต้มผักคือเก่าล่ะแล้วก็กินคือเก่า ผักม่วงผักเขียว ใส่ถุงไว้เผื่อ daddy ไม่อยู่พรุ่งนี้ เผื่อ daddy ไม่อยู่พรุ่งนี้ เผื่อ
Mum, you have five days to post it, it's fine.
โอ้ยก็อยากโพสต์วันนี้ มันจะได้เงินไวๆ
Mm.
ไม่ขายได้อีกไหม
No.
No.
ไม่ขายได้เลยเหรอ สีสวยเนาะ ค่อยๆไล่คันเลย
Thank you.
อะไร ส่งไว้ไหนลูก In your gift bag. แล้ววันไหนเราจะถ่ายรูปกันล่ะกะ
Hmm?
When you wanna take photo?
Can't hear.
When we talk take photo? Close photo.
Oh, whenever, um, I don't know. Sometime.
เหตุการณ์บ้าน <laughs> จะถ่ายอีกอะทำไมถ่ายไม่ได้เหรอ เสร็จหรือยัง อันสุดท้ายหรือยังเนี่ย
What is?
Last one ใช่ไหม
What do you mean?
ทำอะไรอีก ถ้าทำตรงนี้เสร็จ
No, I just gotta paint the lines on and I'm done, really.
เหรอ แล้วจะนอนกี่โมงวันนี้
Whenever I'm done.
มันดึกไป
Yeah, fine.
ห้ามนอนดึกเข้าใจไหม
Okay.
เดี๋ยวไม่สวยนะหันมาหันหน้ามาแล้วก็ยิ้มแล้วจะไปละ